เรื่องความสุขต้องหาจากภายใน เรื่องกินเป็นเรื่องเดือดร้อนวุ่นวายของชาวบ้าน ใครๆก็พูดถึงแต่เรื่องปากท้องของประชาชน ไม่มีใครค่อยพูดถึงจิตใจของประชาชน เขาห่วงอาหารกายมากกว่าอาหารใจ วันหนึ่งวันหนึ่งเที่ยวแสวงหาให้กาย บำรุงบำเรอร่างกาย ตกแต่งกายให้สดใสสวยงาม แต่ปล่อยให้จิตใจขาดอาหาร จิตใจจึงกระวนกระวายเร่าร้อนอ่อนแอ ต่อสู้อารมณ์อะไรไม่ได้ ความเพลิดเพลินนั้นพอหาได้บ้างจากภายนอก แต่ความสุขต้องหาจากภายใน คือในใจของเราเอง วิธีหาความสุขก็ไม่ยาก เพียงแต่ลดความดิ้นรนทะยานอยากลง อยู่อย่างสงบและพอใจในตนเอง ความสุขมีค่าเหนือเงินอยู่แล้ว มันเป็นทรัพย์อันประเสริฐที่มนุษย์ต้องการ แต่ไม่ค่อยพบเพราะหาผิดวิธี ความสุขที่หาได้ง่าย มนุษย์เราถ้าไม่ต้องการอะไรมากเกินไป ก็หาความสุขได้ง่าย ความสุขกลายเป็นสิ่งหาได้ยาก เพราะเราต้องการมากเกินไป เป็นไปไม่ได้ที่ใครจะสนองความต้องการของเราได้สม่ำเสมอ การเอาแต่ใจตัวเป็นการทำลายตนเองและทำลายผู้อื่น ไฟติดเชื้อขึ้นแล้วย่อมเผาเชื้อนั่นเองก่อนให้วายวอด แล้วลามไปไหม้เชื้ออื่นๆจนกลายเป็นไหม้บ้านไหม้เมือง จะดับได้ด้วยน้ำหรือลามไปถึงแม่น้ำ ซึ่งไฟมิอาจทำแม่น้ำให้ลุกไหม้ได้แล้วดับไปเอง มนุษย์เราอยู่กันไปอีกคนละไม่กี่วันก็จะต้องตายจากกันไปอยู่แล้วโดยธรรมดา จะเอาอะไรกันนักหนา อยู่กันไปพอสบายสบายจะไม่ดีกว่าหรือ จะคิดเบียดเบียนกันทำไม มนุษย์เราถ้าไม่ต้องการอะไรมากก็ไม่ต้องแสวงหามาก มีเวลาสำหรับหาความสงบสุขได้มาก ใช้จ่ายน้อย ความสุขนั้นยังประณีตสุขุมอีกด้วย ความร้อนอากาศนั้นไม่ร้ายแรงเท่าความร้อนใจ แก้ไขง่ายสำหรับคนที่มีทางจะแก้ไขและหัดพอใจซะบ้าง ส่วนความร้อนใจนั้นอยู่ที่ไหนก็ให้รู้สึกร้อนรุ่มไปหมด แม้จะอยู่ในห้องแอร์ที่เย็นฉ่ำก็กระวนกระวาย แต่ถ้าสบายใจมีความพอใจหล่อเลี้ยงอยู่ ก็มีความสุขได้ทุกแห่ง ไม่ต้องดิ้นรนมาก ไม่ต้องแสวงหามาก ความดิ้นรนทะยานอยากทำให้ต้องแสวงหา การแสวง